สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่รายการ Cute Club คลับที่ทุกคนดูดีได้ในสไตล์คุณนั่นเองนะครับถ้าว่าคุณมีความมั่นใจในตัวเองมี character เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็มีความ cute อยู่ในตัวคุณ มีความกล้าแสดงออกมีความสามารถนะครับง่ายๆฮะเพียงแค่คุณส่งโปรไฟล์ของตัวเองเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายหรือว่าประวัติย่อๆเข้ามาเลยนะฮะตามที่อยู่ที่กำลังขึ้นให้บนหน้าจอนี้นะครับไม่แน่คุณเองอาจจะได้รับคัดเลือก และก็ได้มาออกในรายการ Cute Club ก็ได้นะครับง่ายๆครับวันนี้นะครับเหมือนเดิมครับเราคัดเลือกมาแล้วนะครับสองคนนะครับคนแรกเนี่ยถือว่าเป็นน้องที่ หน้าตาดีเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีความสามารถด้วยส่วนอีกคนจะเป็นหนุ่มหล่อคนไหนเดี๋ยวติดตามกันแต่ตอนนี้ฮะ Cute Club ของเรานะครับขอต้อนรับกับน้องคนแรกก่อนเลยนะครับในรหัสของเขาคือ เอ็น สี่สิบเอ็ด น้องโบ
เพราะว่าเป็นโครงการที่เออน่าสนใจค่ะ แล้วก็หนูก็อยากเอาความสามารถพิเศษของตัวเองอะมาโชว์ให้ทุกคนได้รับชมอะค่ะ วันนี้ก็จะมาเต้นค่ะ มาเต้นโชว์เป็นความสามารถพิเศษ ก็ตอนนี้ก็ห้าสิบห้าสิบอยู่ค่ะ ยังตื่นเต้นอยู่ยังไม่เคยแสดงความสามารถพิเศษที่ไหน ก็มั่นใจในตัวเองค่ะ มั่นใจในตัวเอง มันก็ จะทำให้เราเออ มียังไงอะทำให้เรามั่นมั่นใจมากขึ้น ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโบครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเป็นไงบ้างเคยออกรายการไหนมาก่อนเปล่า
ไม่เคยเลยค่ะ
อันนี้คือครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะน้องโบตอนนี้ทำอะไรยังไงบ้างลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับเรียนอยู่หรือเปล่าหรือว่าทำงานแล้ว
คือตอนนี้ก็เรียนอยู่ค่ะ
ครับ ครับผม
ขึ้นปีหนึ่งค่ะ
ขึ้นปีหนึ่งนะฮะอยู่ที่ไหนครับ
ใช่ มหาลัยกรุงเทพค่ะ
อยู่มอกรุงเทพอยู่คณะอะไรครับ
ใช่ นิเทศศาสตร์ค่ะ สาขาวิทยุโทรทัศน์ค่ะ
โอ้ทำไมทำไมถึงเลือกเรียนนิเทศนะคะ
หนูชอบพวกการแสดงพวกเอ่อความสามารถพิเศษชอบอะไรประมาณเนี้ยหนูก็เลยแบบลองลองเรียนไปอะไรอย่างนี้
อืม เป็นคนที่แบบว่าชอบแสดงด้วย
ใช่ค่ะ
จริงเหรอแล้วเคยเล่นละครหรือเปล่าคะ
เคยเป็นเอ็กต้า
เอ็กต้า
ค่ะ
อืมและถ้าเล่นได้ถ้าภูมิกับให้หนูเล่นหนูอยากเล่นบทอะไรมากที่สุด
อยากเป็นตัวร้าย
อ้าวทำไมอะฮะ
<laughs> มันดูมีสีสันดีค่ะแบบถ้านางเอกมันแบบยังไงอะ
อ่าฮะ
มัน
มันเรียบไป
มันเรียบเรียบมันมันมันไม่โดนใจอะ
อืม ก็ถ้าหากว่าเป็นไปได้นี่อยากเล่นเป็นตัวร้ายมากกว่า
เออใช่ ใช่ค่ะ
อืมแล้วมีตัวร้ายในดวงใจไหมครับดาราคนไหนที่ชื่นชอบ
ก็มีพี่เนย
อืม
พี่เนย
เนยโชติรส ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ อืมทำไมถึงชอบพี่เนยอะคะ
เขาเล่นถึงถึงบทดีอะ
อื
คือเล่นแล้วหนูอินอะแล้วก็แบบหุ่นดีหน้าตาดีอะไรอย่างนี้ด้วย
ม อ๋อ คือเป็นตัวร้ายที่เรียกว่าสวยถูกไหมครับแล้วก็เล่นดีเล่นเก่งด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และชีวิตจริงของน้องโบนี่ร้ายยิ่งกว่าป่ะฮะ <laughs> เออ
โอ้ยไม่เลยหนูเป็นคน เรียบร้อย
เรียบร้อยน่ารักน่ารักวันนี้มีความสามารถพิเศษมาโชว์ด้วยใช่ไหม
เรียบ <laughs> มีค่ะ
เป็นอะไรบอกได้ไหมคะ
รอดูดีกว่าไหม
รอดูนะฮะได้เดี๋ยวก่อนคำถามนะฮะคุณผู้ชม
รอดูแล้วกัน <laughs>
คำถามแปดข้อให้เลือกหนึ่งข้อให้น้องโบเนี่ยเขาโชว์ก่อนนะแต่ก่อนอื่นมาทาง รายการของเรานะฮะทางนิติพลมอบให้เลยนะครับเป็น gift voucher นะครับนี่เลยให้น้องโบไปดูแลผิวพรรณให้สวยงามมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับนะฮะ น้องโบครับมาใน Cute Club ของเราแน่นอนอยู่แล้วนะฮะจะต้องมีความ cute มีความน่ารักสดใสคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความน่ารักยังไงบ้างอืม
ไม่ไม่เคยคิดว่าตัวเองน่ารักนะ
จริงเหรอ
ใช่
แล้วมีหนุ่มๆเคยมาจีบบ้างไหม
ก็มีบ้าง
มีบ้างก็แสดงว่าต้องน่ารักอยู่แล้วตอนนี้มีแฟนยัง
<laughs> ยังค่ะ
ยังไม่มีชอบผู้ชายแบบไหนคะ
ชอบทุกสไตล์ไม่ไม่มีแบบสเปคเป็นของตัวเองอะ
ชอบหมดเลยเหรอ
คือยังไงอะถ้าสมมติ
อ่า
ก็มันก็มีสเปคก็แหละหนูชอบแบบสูงสูงผอมผอมๆอะไรประมาณนี้แต่
อ่า อืม ถ้าเตี้ยกว่าได้ไหม
ไม่เอาอะ
เอาสูงกว่าเราสูงเท่าไหร่ครับน้องเนย
ใช่ต้องต้องสูง สูงหนูสูงร้อยหกสิบแปดค่ะ
โอ้โห ถือว่าเป็นผู้หญิงสูงเนาะเกือบร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะ
อืม ชอบสูงสูงหอมหอมนิสัยอ่ะ
ใช่ ก็กวนกวน
อืม
ประมาณนั้นไม่เอาแบบเรียบร้อยไม่เอาไม่ชอบมันไม่มีสีสันอะ
อืม ไม่ชอบเรียบร้อย น่าชอบแล้วถ้าถ้ากวนๆมาเรียบร้อยแต่ว่าเจ้าชู้อ่ะ
<laughs> ไม่เอาอะ
ไม่เอานะ
ใช่
อืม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 ได้เลยนะฮะอ่ะ ชีวิตของเราเดี๋ยวก่อนคำถามนะชีวิตของเราถ้าหากว่าเรียนเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วอยู่บ้านเนี่ยเราเราชอบทำอะไรบ้างมีงานอดิเรกอะไรยังไงบ้างฮะ
เล่น เฟซบุ๊ก
อืม
ฟังเพลงดูหนังดูละครอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม อืมนะฮะน้องเนย เอ็น สี่สิบเอ็ด นะฮะวันนี้จะได้มาตอบอ๋อน้องโบน้องโบโทษทีน้องโบ
น้องโบค่ะ <laughs>
เอ็น สี่สิบเอ็ด นะฮะคุณผู้ชมฮะถ้าหากว่าชอบเธอเนี่ยช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับในรายการของเราเนี่ยเราจะออกใน YouTube ด้วยเราจะมาวัดเรตติ้งกันมาดูว่าใครจะได้คะแนนไลค์มากที่สุดนะครับแล้วก็จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะฮะได้มาร่วมงานกับทางนิติพลด้วยแน่นอนอยู่แล้วได้มาออกใน NitiponChannel อยู่แล้วนะฮะคำถามของเราพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
แต่บอกเมื่อกี้เราจะมีความสามารถพิเศษก่อนใช่ไหมฮะทีมงานฮะเอางี้ เดี๋ยวขอดูความสามารถพิเศษของของน้องโบหน่อยแล้วกันนะฮะบอกว่าเป็นการเต้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพลงชื่อว่าเพลงอะไรฮะ
ท้ารักค่ะ
ท้ารักของแมงอ่าแมลงปอชนทิชนทิชาเป็นแนวลูกทุ่ง
แมงปอชลธิชา ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมทำไมชอบเพลงนี้ฮะ
<laughs> ชอบ มันสนุกดีอ่ะมัน
อ๋อ
หนูชอบเต้นเพลงลูกทุ่งอ่ะมันดูรั่วๆหลุดๆดี
จริงเหรอแล้วแล้วได้ไปเรียนเต้นอะไรมาก่อนไหม
ใช่ ก็เคยเรียนบ้าง
นิดนิดหน่อยหน่อยๆ
ค่ะ
นะครับเพลงก็เตรียมมาด้วยแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เอางี้ดูความสามารถของน้องโบ เอ็น สี่สิบเอ็ด กันหน่อยนะฮะถ้าชอบกดไลค์ให้เขาหน่อยแล้วกันนะฮะขอเสียงปรบมือด้วยครับมา
จ้องมองกันอยู่ได้ ของใจหรือเปล่าพี่ ไอ้ฉันก็แค่นี้ ดูสิแค่ผู้หญิง ร่างกายก็อ่อนแอ แต่ใจสิแน่จริง อย่ายิ้มและทำนิ่ง แน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา เจอเราเป็นต้องแซว ว่าจะว่านาลุนจริงหรือแค่เพียงคุณกลัวคุณจะคลางอิงอยากลองก็บอกเลยเปิดเผยสิแน่จริงอย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัว ตัวต่อตัวอย่ามัวชักช้า เสือมีไฟ ใจต้องเด็ดถ้ามัวแต่อ่านกลละเม็ด เสร็จคนอื่นเขานะ อย่าคอยมองจ้องกันเรียกฉันหรือว่ารัก ถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกยิงแต่เธอมีต้องฉัน เพียงนั้นทำเพลงจริงอย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เอ็น สี่สิบเอ็ด น้องโบนะฮะรั่วตรงไหนนี่เป็นแดนเซอร์เก่าเป็นหางเครื่องเก่าวะเนี่ย
<laughs>
ถ้าแบบว่าโอ้
ก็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 เตรียมมาเป็น step ไงใช่แต่เต้นรัวๆก็ได้นะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า
เป็นเป็น step ใช่ไหม ใช่ไหมเอาตาม step ที่เตรียมมาใช่ไหมก็น่ารักดีนะ
ใช่
อย่างนี้เขาเรียกว่าเต้นแบบไหนอ่ะ
<laughs> แดนเซอร์ค่ะ
เป็นแดนเซอร์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหนูเต้นได้ทุกแบบแดนเซอร์แล้วก็เต้นรัวๆก็ได้แล้วก็เต้นแบบเป็นพวกเออเพลงอะไรอ่ะพวกเพลงที่แบบแดนแดนอ่ะหนูเรียก
เออ ได้หมดทุกแนวใช่ป่ะตาม feel ใช่ไหมแต่ถ้ารั่วๆมันต้องแบบไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่อันนี้ออกรายการก็เลยไม่ค่อยกล้า
แหมจริงๆแล้วใส่ได้เต็มที่นะแล้วเออแล้วน้องโบเวลาอยู่อยู่กับเพื่อนนี่เป็นคนยังไงบ้างอ่ะลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยครับ
หนู
เออนิสัยยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือ คือแบบบางคนอ่ะเห็นหนูตอนแรกแบบไม่รู้จักนะ
ครับ ครับ
แบบเขาเขาบอกว่า ไม่กล้าคุยด้วยเขาบอกว่าหนูแบบดูแบบหยิ่งๆอะไรเงี้ย
อืม อ่า
แต่พอรู้จักจริงนะเพื่อนไม่ได้พูดเลยหนูพูดอยู่คนเดียว
คือแสดงว่าเป็นคนพูดเก่งใช่ป่ะ
ใช่พูด
นะ
พูดพูดมากดีกว่าไม่ไม่เรียกว่าพูดเก่งอะ
เออ อืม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 
เขายังไงอะ
ก็คือพูดพูดมากพูดพูดจนเพื่อนทุกๆคนนี่คือคือหยุดพูดหมด
ใช่แต่ว่า คือแบบไม่ฟังไม่ฟังเลยแบบ
เฮ้ยเมื่อไหร่โบจะหยุดพูดอะไรประมาณนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติให้แบบไปไปจัดรายการหรือไปแบบพูดแบบจริงจังแบบทำงานเงี้ยจะพูดไม่ออก
อืม คือถ้าพูดเป็นเรื่องเป็นราวนี่ไม่เป็นแล้ว
คือ ใช่แต่ว่าถ้าแบบพูดแบบปกติอะไรอย่างเงี้ยก็ มากเลยอะพูดมากเลยอะ
อ๋ออ่ะมีความน่ารักมีความสดใสนะฮะถึงได้เชิญมาออกใน
<laughs> ค่ะ
Cute Club นะฮะถามวิธีการดูแลตัวเองหน่อยละกัน
ค่ะ
ดูแลผิวพรรณยังไงดูแลรูปร่างยังไงบ้างการทานอาหารออกกำลังกายหรือว่าบำรุงดูแลยังไงฮะ
จริงๆแล้วหนูไม่ไม่ชอบบำรุงตัวเองเป็นคนขี้เกียจทาแบบนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็
ครับ อ๋อ
ไม่ค่อยอาหารการกินใช่ไหมหนูจะไม่กินมันเลย
ครับ คือพวกติดมันนี่จะไม่
นิดนึงก็ไม่กินช็อกโกแลตไม่กิน
ไม่กินหวานด้วย
ไม่กินค่ะ
อ๋อแล้วกินอะ
ก็ชอบกินผัก
อ๋อทานผักผลไม้
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามีเนื้อสัตว์ก็คือถ้าติดมันหนูก็จะเขี่ยเนื้อ
ก็ไม่กินเลยค่ะ
มันออกใช่ไหมแต่ทานเนื้อสัตว์ได้
ทานได้ค่ะแต่ว่าถ้ามีมันนะ
แล้วบำรุงผิวบำรุงหน้าได้ดูแลเหมือนสาวๆทั่วๆไปมันก็ต้องทาครีมหรือว่าเอ่อทำความสะอาดเครื่องสำอางเน้นในเรื่องของกลุ่ม moisture อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำทรีทเมนต์
ก็ก็มีมีบ้างทาครีมพวกครีมกันแดดอะไรเงี้ยปกติ
อืม ก็คิดว่ายังวัยรุ่นอยู่ยังหน้าใสอยู่ใช่ไหมแต่ก็ต้องดูแลตั้งแต่ตอนนี้นะบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าคนเราดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ก่อนเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น่าจะดูเด็กแล้วอ่อนกว่าวัยมันคุ้มค่ามากๆแล้วการออกกำลังกายล่ะชอบเต้นอยู่แล้วแล้วกีฬาอื่นๆเล่นด้วยไหมคะ
ค่ะ ก็ ชอบเดิน เดินเฉยๆชอบเดินแบบเดินออกกำลังกายอะแต่ว่าพวก
อืม ครับ
กีฬาไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
เวลาไปไปเรียนที่มหาวิทยาลัยไปยังไงได้เดินไปหรือว่ามีรถขับรถไปหรือว่ายังไงคะ
นั่งรถเมล์ค่ะ
นั่งรถเมล์แล้วต้องเดินเยอะไหม
<laughs> ก็เดินเข้ามอไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเข้า
อ๋อนิดเดียวแต่จากบ้านหลับไปไปป้ายรถเมล์อ่ะ
จากบ้านก็แม่แม่ไปส่งแม่ไปส่งขึ้นไปรถเมล์ค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ขับมอเตอร์ไซค์ไปบ้างบางทีป้าก็ไปส่งแต่ว่าขับรถรถเก๋งอะไรเงี้ยไปส่ง
อืมอ่ะดูฟังดูชีวิตดูเรียบๆง่ายๆดีนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรหวือหวาเท่าไหร่แต่ก็ชอบการเต้นนะครับ
ไม่ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะถูกใจกันหรือเปล่าสำหรับ N สี่สิบเอ็ด น้องโบนะฮะมาฟังการตอบคำถามของน้องเขาหน่อยแล้วกันมีอยู่แปดข้อให้เลือกหนึ่งข้อในลูกบอลในนี้ครับโบขอให้โชคดีนะ คิดว่าอยากหยิบลูกไหนหยิบมาเลยเดี๋ยวพี่จะดูคำถามให้
อืม
แต่เป็นคนมีความสามารถน่าจะทำได้อยู่แล้วคำถามไม่ยากครับได้เบอร์อะไรเอ่ยอ่ะคำถามข้อที่หนึ่งนะครับนี่ฮะ
วัน
อ่ะใส่กลับคืนเข้าไปก่อนนะครับ ข้อที่หนึ่งถามว่าถ้าหากว่าน้องโบมีโอกาสเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาของตัวเองได้สามอย่างน้องโบจะเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะอะไรลองอธิบายมาเลยฮะทีละอย่างรูปร่างของเราสมมติว่าเหมือนกับไปศัลยกรรมไปทำให้มันดูดีขึ้นกว่าเดิม
สามอย่างใช่ไหมคะ หนึ่งเลยนะคะ
อืม
จะเปลี่ยนรูปร่างหน้า
ครับผม
เพราะว่าเป็นคนหน้าหน้ากลมอ่ะ
รู้สึกโครงหน้ากลม
ใช่ค่ะหนูอยากหน้าเรียวๆเพราะว่าเวลาแบบสมมติออกกล้องเงี้ยมัน
อืม อ่าฮะ
มันมันจะดูบานๆเงี้ย
ชอบให้ดูหน้าเรียวสวยไป่ฉีดโบท็อกซ์เอาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช ใช่ใช่เอาแบบพี่เนยอะพี่เนยโชว์โชติรสใช่ไหมโชติรสปะ
อ่าฮะ ใช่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 รถ
ใช่ค่ะ <laughs> หนูนั่นแหละค่ะแล้ว
อ่ะอยากจากหน้ากลมๆอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
น้องเขาอยากจะหน้าเรียวขึ้นมาแล้วนะฮะอันนี้ทำด้วยวิธีไหนนี่
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ล่ะ
ค่ะ
ข้อแรกเปลี่ยนหน้าเพราะว่าเวลาอยู่ในกล้องจะได้ดูสวยเหมือนดาราหลายๆคนนะฮะอ่ะข้อที่สองแหละฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ข้อที่สองสีผิวค่ะ
สีผิว
ค่ะ
ทำไมอะคะ
หนูอยากขาวค่ะ
ขาวกว่านี้
อันนี้มันดำอ่ะ
มีคนบอกว่าดำเหรอคะ
ไม่มี
คิดไปเองหรือเปล่า
คือมันมันคือแบบว่าบางทีแบบไปอยู่กับคนที่ขาวอ่ะ
อืม
เราก็เลยดูดำไงก็เลยอยากขาวแบบประมาณนั้น
อืมแต่พี่แอมดูแล้วผิวเราก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคนดำนะผิวดีผิวเนียนๆดี
อ๋อค่ะ
อืม ก็จริงๆแล้วดูแลผิวให้ให้เนียนๆน่าจะผิวใสๆน่าจะสวยขึ้น
อ๋อค่ะค่ะ
อืม อ่ะมีโครงหน้าแล้วนะฮะมีผิวและสุดท้ายครับ
ขาค่ะขาใหญ่ค่ะ
ขาใหญ่
ใช่
อยากให้ขาเรียวๆ
ใช่ค่ะ
แบบขานางแบบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ประมาณนั้นค่ะ
อืม แล้วมีวิธีแก้ไหมตอนนี้ออกกำลังกายมันช่วยได้ไหมครับ
ก็ ก็น่าจะลดลงนะ แบบปั่นจักรยานกลางอากาศเนี้ย
อืม อืมอืมอืมอาจจะมีท่าที่ช่วยได้บางทีมันมันอาจจะทำไม่ได้เราก็ต้องช่วยตัวเองในเรื่องของการออกกำลังกายแทน
วิ่งเงี้ย ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะก็มีอยู่สามข้อนี้นะฮะเป็นเป็นการปรับเปลี่ยน ตัวเองให้ดูดีขึ้นดูมีความมั่นใจขึ้นนะครับคำถามแรกผ่านไปแล้วนะครับสำหรับน้องโบครับทีนี้มาดูคำถามบังคับที่ทุกๆคนในมาใน
ค่ะ
Cute Club เนี่ยจะต้องตอบนะฮะมาดูไอเดียมาดูความคิดของเขาว่าเขาจะมีการตอบคำถามยังไงบ้างถึงจะถูกใจคุณผู้ชมนะฮะ ข้อที่หนึ่งครับถามน้องโบเลยว่าถ้าน้องโบเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมงานกับนิติพลน้องโบจะทำยังไงให้นิติพลนั้นเนี่ยเป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย เออถ้าหากว่าได้ได้ได้คะแนนโหวตแล้วโหทุกอย่างนี่ทุกคนนี่เขาชอบเรามากเลยคะแนนไลค์คะแนนโหวตให้เราเนี่ยติดอันดับได้เข้ามาร่วมงานกับทางนิติพลเราจะทำยังไงให้เขาครับให้มีชื่อเสียงอันดับหนึ่ง
อ่า ก็หนูจะ ยังไงเป็นพรีเซนเตอร์ให้ <laughs> เป็นพรีเซนเตอร์ให้แล้วก็จะไปทัวร์ทั่วประเทศเลยค่ะสี่ภาคเลยค่ะแล้วก็แบบไปบอกว่า
อ่าฮะ
ไปบอกคุณสมบัติของเขาว่า นิติพลอ่ะดียังไง
อืมสมมุติลองดูได้ไหมสมมติว่าตอนนี้นะฮะขอต้อนรับเอ่อน้องโบนะฮะมาเป็นพรีเซนเตอร์ของทางนิติพลแล้วตอนนี้เธออยู่ที่ภาคเหนือนะครับอยู่ที่ห้างจุดๆๆๆเป็นไงบ้างครับความรู้สึกของเราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางนิติพลฮะอยากจะบอกอะไรกับเอ่อแฟนคลับที่มาติดตามของเราเต็มเวทีเลยตอนนี้ครับ
ประมาณ ตื่นเต้นมาก <laughs> ก่อนอื่นตื่นเต้นมากค่ะ
อืม
แล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะใครอยากสวยอยากหุ่นดีอยากหน้าเป๊ะเหมือนเหมือนหนูแล้วกันนะสมมุติว่าเหมือนหนูแล้วกัน
ครับ
ก็ลองไป รักษาที่นิติพลได้ค่ะ
อืม
จริงค่ะดีจริงค่ะเชื่อหนูร้อยเปอร์เซ็นต์
นอกจากออกอีเวนต์แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่เราจะต้องไปทำ
ก็ไปไปบอกเพื่อนไปบอกเพื่อนแบบไปพูดต่อๆกันว่า เออเนี่ยหน้าหน้าเราเป็นไงบ้างอะไรประมาณนี้แล้วเขาบอกว่าสวยมากก็บอกว่าเออเนี่ยเราไปทำมาจากสถาบันนี้นะฝากบอกต่อต่อกันด้วยอะไรประมาณนี้
คือดูดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน
ใช่ค่ะก็แบบบอกต่อๆกันไปอะไรอย่างนี้ก็ให้เพื่อน
อืมสวยขึ้น อืม
ช่วยด้วย
โอเค
ค่ะประมาณนี้
ได้อ่ะมาสู่ข้อที่สองนะครับในใบหน้าของของโบเนี่ยคิดว่า ส่วนไหนที่มีความคิ้วที่สุดมีความน่ารักสดใสหรือว่ามีความมั่นใจมากที่สุดในใบหน้าของเรา ลองบอกให้คุณผู้ชมฟังแล้วก็พร้อมอธิบายด้วย วนมาที่หน้าอีกละ
วันที่หน้า
เอาใบหน้าของเรานำเสนอหน่อย
<laughs> อ่าตาละกัน ตาหูจมูกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ป่ะ
ใช่ครับ
หนูว่าน่าจะ
ชอบอะไรมากที่สุดดวงตา
ชอบตาค่ะเพราะว่า ตาหนูอะข้างในมันจะเป็นสีน้ำตาลอะ แบบบางคนก็ถามว่าเออ
อืม ไม่ตอนนี้ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหมไม่ได้ใส่ใช่ไหมโอ้ตาสวยมากเลยฮะ
ใส่ ไม่ได้ใส่อะมีคน
close up ไปที่ดวงตานิดหนึ่งนะฮะ
<laughs>
นี่ฮะ
มีคนถามว่าใส่คอนแทคไหมใส่ยี่ห้ออะไรอะไรประมาณนี้ใส่สีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกเออหนูไม่ได้ใส่ตาหนูเป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
ตาของเธอ อืม อืมเป็นคนตาสวยอยู่แล้ว
มันมันเป็นแบบข้างในสีน้ำตาลแล้วก็ข้างนอกมันเป็นขอบสีดำๆตอนแรกหนูไม่ได้สังเกตถ้าไม่มีคนทักหนูก็เลยออกมาสั่งส่องเอากระจกมาส่อง
นะฮะแต่ถ้าสังเกตใกล้ๆนี่ตาเธอจะเหล่นิดๆอ่าเราไม่ได้เหล่นะ
เอาเป็นเหรอ ไม่แหละ <laughs> หรือเล่
<laughs> อ่าตาสวยจริงๆไม่เหล่ไม่เหล่ตาสวยจริง
หรืออ้อ <laughs> ค่ะ
ๆอืม สวยจริงนะฮะ <laughs> นี่อาคิดว่าดวงตาสวยที่สุดแล้ว
ค่ะอย่าโชว์หนูเขิน <laughs> ค่ะ
เหมือนใส่คอนแทคเลนส์เลยนะฮะ
ค่ะ
ข้อสุดท้ายแล้วง่ายๆใกล้จะหมดเวลาของเราแล้วนะฮะในฐานะที่คุณเป็นวัยรุ่นไทยคนหนึ่งครับอยากจะบอกอะไรกับประเทศไทยอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องชาวไทยในขณะนี้มากที่สุดเพราะอะไรบอกได้เต็มที่เลย
ค่ะ ก่อน
ขายไอเดียขายความคิดเราเลยนะฮะ
ก็ก่อนอื่นนะคะอยากจะบอกว่ารักประเทศไทยมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะที่
อืม
คือตอนนี้มันก็ประเทศไทยมันก็เหมือนไม่ค่อยสามัคคีกันใช่ไหม
ครับผม
หนูก็อยากให้เขาแบบว่าปล่อยวางกับทุกเรื่องแล้วก็
อ่าฮะ
กลับมารักกันเหมือนเดิม
ครับ
สามัคคีกันเหมือนเดิมจะได้
เอออยากอยากจะบอกอย่างเงี้ยจะบอกให้ให้ให้วัยรุ่นเขาทำยังไงดีอะในมุมมองของของโบอะ
ก็ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาแบบยังไงอะแค่แบบเดินผ่านกันมองหน้ากันก็แบบมีเรื่องกันแล้วอะ
อืม
มันไม่เหมือนแต่ก่อนอะแค่แบบเดินผ่านกันมองหน้ากันแล้วก็ยิ้มให้กันใช่ไหมแต่ก่อนก็เรียก
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องกันง่ายมากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ค่ะแบบแค่มองหน้ากันก็มีเรื่องแล้วอะหนูอยากให้มันเป็นเหมือนแต่ก่อนอะที่เขาเรียกว่าสยามเมืองยิ้มอะไรอย่างเงี้ยแบบเจอกันก็มองหน้ากันแล้วก็ยิ้มให้กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า แล้วในสถาบันที่เราเรียนอยู่นี่ตอนนี้คือเข้าปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เรียนผ่านไปแล้วปีหนึ่งใช่ไหมกำลังจะขึ้นปีสองป่ะ
เพิ่งเพิ่งขึ้นเพิ่งขึ้นปีหนึ่ง
เพิ่งเพิ่งเริ่ม
ใช่ค่ะ
กำลังจะเรียนแล้วใช่ไหมหรือว่าไงฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่ายังยังไม่เปิดเทอม
ยังไม่ได้เปิดเทอมเลยคือถือว่าเป็นศิษย์
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นเป็นเป็นนิสิตใหม่เลย
ใช่ค่ะ
ผ่านการรับน้องอะไรด้วยไหมครับ
เมื่อวานเพิ่งรับน้องเมื่อวาน
เป็นไงบ้างชอบไหม
ก็โอเคอะหนูก็ว่ามันก็ ตรงกับบุคลิกหนูอะ
เอางี้น้องโบยังเหลือเวลาอยู่อีกประมาณสองนาทีอยากจะให้เล่าความรู้สึกนะครับเพราะว่าจากที่เราจบม
ค่ะ
หก จบจากที่ไหนครับม
ใช่
หก
โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี
นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยกำลังจะก้าวเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ความรู้สึกของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างกับตอนที่เราเรียนอยู่แล้วตอนนี้กำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาแล้ว
รู้สึกแบบ ยังไม่อยากเป็นผู้ใหญ่อยากกลับไปเป็นเด็กเหมือนเดิมอะ
ทำไมอะฮะ
คือเหมือนว่าพอเข้ามหาลัยแล้วใช่ไหมมันก็ใช้ชีวิตแบบเด็กๆไม่ได้อะค่ะประมาณนั้นมันก็ต้องปรับตัวให้ตัวเองแบบเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เข้ากับคนอื่น
อือฮึ อืม
ได้ง่ายขึ้นประมาณนี้
อืม แล้วเพื่อนเก่าๆของเราล่ะครับที่เรียนมาด้วยกันตอนที่อยู่มหก
ก็ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปแล้วแล้วก็มีบางคนก็มาเรียนกับหนูด้วย
แยกย้ายกันไปหมดแล้ว อืม
ใช่ค่ะ
มองอนาคตของตัวเองว่าถ้าหากว่าเราเรียนจบปริญญาตรีแล้วเราอยากทำงานอะไรคะ
อยากเป็นนักแสดงอะค่ะ
อยากเป็นนักแสดงเหรอ
ใช่ทำอะไรก็ได้เกี่ยวกับพวกเบื้องหน้าก็ได้เบื้องหลังก็ได้อะไรประมาณเนี้ย
อืมทำไมอะจริงๆถามจริงๆเพราะว่าพี่แอมเองก็เป็นนักแสดงนะแต่ว่าพี่ไม่เค่ยคิดว่าตัวเองจะต้องได้มาเป็นนักแสดงหรือว่าได้มาเป็นพิธีกรแต่พอมันมีโอกาสเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็ได้ทำ
ใช คือ คือหนูชอบพวกการแสดงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะคือแบบแม่เล่าให้ฟังอะว่าตอนเด็กๆอะ
อืม อืม
หนูชอบเต้นชอบร้องเพลงชอบอะไรอย่างเงี้ยหนูชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะถ้ามีโอกาสได้เป็นหนูก็จะแบบ
อ่าฮะ ครับ
ฝันไปถึงแล้วอะไรประมาณนี้
คือเรียกว่าตอนนี้เนี่ย Cute Club ถือว่าเป็นเวทีเล็กๆเท่านั้นเองนะ
ค่ะ
ให้น้องโบได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพี่แอมแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้รู้จักเราส่วนหนึ่งเท่านั้นเองแต่ว่าก้าวต่อไปที่เราจะเดินเข้าไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมีอีกเยอะถ้านักแสดงจุดเริ่มต้นตรงนี้ถือว่าน้อยมาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวทีไหนที่มีให้เราแสดงนี่เราได้โชว์ความสามารถนี้เราไปได้เลยเต็มที่
ค่ะ
ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะแล้วก็สุดท้ายแล้วครับอยากจะฝาก
ค่ะ
ให้น้องโบเนี่ยบอกแฟนคลับหรือว่าบอกคุณผู้ชมให้ช่วยกดไลค์เรานิดหนึ่งฮะ
ก็ ถ้าสมมุตินะคะ
ครับ
ชอบน้องโบนะคะ เอ็น สี่สิบเอ็ด ค่ะถ้าชอบการแสดงของน้องโบหรือว่าชอบอะไรเกี่ยวกับน้องโบก็ช่วยกันโหวตด้วยนะคะ
ได้เลยนะฮะก็นี่แหละคือตัวตนของน้องโบนะฮะในไม่กี่นาทีที่ได้มาคุยกันวันนี้รวมถึงความสามารถรวมถึงการตอบคำถามนะฮะ พี่เอ็มให้ไปเลยนะฮะขอพี่เอ็มให้ให้ก่อนเป็นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับให้สี่คะแนนครับคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวตนของเขาแต่ว่า ลึกๆแล้วผมยังเชื่อว่าน้องโบมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในตัวเองอีกเยอะนะฮะ เรื่องเต้นเมื่อกี้หรือว่าเต้นหางเครื่องนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเองถ้าหากว่าอยากจะรู้จักเขามากกว่านี้เนี่ยคงจะต้องใช้เวลาในการพูดคุยมากกว่านี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยสำหรับครั้งแรกในการที่ได้มาออกรายการได้มาพูดคุยกัน
ค่ะ
น้องโบก็ถือว่ามีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ไม่ประมาทถือว่าใช้ได้ปรบมือให้แล้วกันนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้โชคดีด้วยนะครับใครที่ชอบน้องโบนะฮะโหวตให้เธอด้วย N สี่สิบเอ็ด ครับผมตอนนี้ขอเบรกพักสักครู่เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับชายหนุ่มอีกหนึ่งคนนะฮะชื่อว่าน้องเซฟช่วงหน้าเจอกันครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ